สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากที่ไปขุดปูมาแล้วจากคลิปถัดมา ก็เอามาล้างทำความสะอาดเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิมาดองปูนาสูตรสาวเจ้ย นี่สิดองเบิดเลย สมอยาก ดองไว้ถ้ามาเฮ็ดเหลาปูนาดองแล้วก็มาใส่ส้มตำเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวสิดองสูตรสาวเจ้ย ขั้นตอนแรก น็อกทำการน็อกปูนา แข็งลงไป ใส่ปูนา น็อกน้ำแข็งแล้วสลบสไลด์แล้ว สูตรนี้ สูตรเลี่ยแขนศอกเด้อค่ะพี่น้องสูตรสาวเจ้ยเนี่ย ขั้นตอนต่อไป ทุบกระเทียมพอบุบุค่ะพี่น้อง สูตรบ่ใต้โต๊ะเด้อสูตรสาวเจ้ยเพราะว่าแล้วแต่ปริมาณอัน กระปูที่ได้มา บุเอากระเทียม บุเอา คันได้หลายกะ ทุบหลายใส่หลาย คันได้น้อยก็ใส่น้อย นี่แหละ พูดกระดองเพื่อ กินหัวกระเทียมนำก็ได้ จะใส่กระปูน้อยๆแต่เพื่อกินหัวกระเทียมนำ นี่นอกน้ำแข็งแล้วค่ะพี่น้องนี่ เอาเตรียมเรียบร้อยแล้ว กระเทียมกะ บุเรียบร้อยแล้ว น้ำปลา2 ขวดเทลงเลยอ้าย
น้ำปลา
น้ำปลาอีหยังกระแพงอีหยังกระแพง
น้ำปลาผสมนี่แหละครับที่ใส่ดองนี่
แม่นจัง
น้ำปลาผสมขวดละ10 15 บาทบ้านเฮานี่แหละครับ
มันบ่เค็มแห้ง
ครับแต่ว่ายี่ห้อใดบ่บอก แต่ละหม่องบ่คือกัน
เทลงไป
นี่ดี เหมาะที่สุด
บ่ได้เห็นขวดดอก อิหยังก็แต่แพงแต่แพง เบิ่งข่าวแล้วก๊าซหุงต้มขึ้นราคา15 บาท3 ครั้งเริ่ม1 เมษายน 65อีพอจ้า
นะ
โอ้ยกระเบื้องที่ล่ะนี่น้ำข่าว
อันใดขึ้นก็ขึ้นไปโลดขออย่างเดียวว่าถ้าผงชูรสผมจะขึ้น
นี่ <laughs>
เครียดโลดคันผงชูรสขึ้นนี่
อ้าว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปสูตรสาวเจ้ยอีหลีเด้อค่ะเด้อนี่ สูตรสาวเจ้ยอีหลี
แม่นครับ สูตรง่ายๆน้ำตาลทรายแดง
แม่น1 ล่ะ
1 2
2 3
3
4
4 5
5
และ 6
6 พอ
ช้อนโต๊ะพูน น้ำตาลทรายแดงเด้อพี่น้อง
มนุษย์เนี่ย
ก็แล้วแต่สูตรไปสูตรมันเนาะครับ
แมน โคนไปเลย นี่แหละ สูตรอีหลีอีหลอเลย
นี่ครับ
นี่
ผงชูรส
1 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะ
อีหลีได้นี่น้ำปลา2 ขวด
แม่นครับสูตรนี้อีหลีครับ
โคน โคน คนคนคน
ตามจริงบ่คนก็ได้พี่น้อง
บ่ทุกที่ทุกเทื่อที่เฮาบ่คนนั่นเพราะว่าเฮาใส่ปูไต
โอ้ปูสด
แม่นปูไต
ปูบ่นอก
ปูบ่ได้นอกคือว่าไตแล้วน้ำตาลมันสิแตกไปเอง
แม่น
มาที่นี่แล้ว กระเทียม เทียมลงไปเลยนี่คือว่าสูตรสาวเจ้ยเด้นี่
นี่ครับ กระเทียมบุเด้อพี่น้องบุแต่บ่ต้องให้ละเอียดบุพอประมาณ โอเคกระเทียมประมาณ2หัว3หัวก็แล้วแต่มักพี่น้อง
กำหนึ่ง กำหนึ่งสองกำนี่แหละพอแกะแล้วเราก็มาบูนคนไปอีก ให้มันอันนี้เนี่ยจังหน่อยนี่แหละ
แม่น
สูตรหลายได้นี่สูตรคือว่าสูตรกับปูหลาย ใส่ปูลงไปเลย
ปูหลายส่ำใดประมาณโลหนึ่งได้อยู่ดอกนี่
อู้เกิน
เกินโลอยู่ที่เนาะ
โลกลัวพุ่น
สูตรนี้ใส่ปูได้ประมาณ2โลพุ่นแหละ
แม่นเพราะว่าน้ำปลา2ขวดนี่นี่จะเอาให้ท่วมเลยได้ท่วมโต
ครับ
ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องจังซี่แหละ
นี่แหละครับง่ายๆแต่ว่าได้กินนี่แซ่บอีหลีครับ
สูตรง่ายๆ
ปูไม่คาว ไม่
ข้าวอยู่
คาวเดียวเบิด
ข้าวอยู่แม่นข้าวเดียวเบิด
ไม่เค็มจนเกินไปเอา ก็โดยรวมแล้วก็แซ่บเลยล่ะพี่น้อง
บ่าววิทย์กินแล้วติดใจผู้ใดกินก็ติดใจอุ๊ย
แม่นครับ
ให้ล่ะทับพี่ย่อยแยะแยะลงไปน้ำแหน่ เดี๋ยวอีกมื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ก็นี่ละมั้งกับปูนี่ ก็สิไข่ล่ะ
แม่น
ก็สิออกเป็นลูกล่ะ
มันก็สิได้ประมาณส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง
กดลงไปกดลงไป
เพราะว่าอีกมื้อสองมื้อปูมันก็สิบ่มันแล้วแล้วก็สิไข่แล้ว
อุ้ยแม่
เป็นลูกแล้ว
นี่คือว่า ได้กิน ก่อนมันสิเบิดมัน
แม่น ถือว่าดวงดีอยู่
คิดออกพอดีป๊าดได้เต็มกระปุกใหญ่ๆเลย นี่เขาขายได้นี่ขายได้เป็นพันเลยได้นี่
เต็ม
อีหลี
เอ้าพูดถึงว่าขายเนาะ
แม่นเขาไปเฮ็ดยำขายแป้งขายจั่งซั้นจั่งซี้นี่อู้ยกระปุกนี่ได้หลายเมนูคักเลยแหละ
ซื้ออยู่ตลาดไทก็แพงเติบเดะ
แต่ว่าคนเขาหูเพาะเลี้ยงเขาก็หูเพาะเลี้ยงเนาะ
โอเค
นี่แหละ
อ่ะ
กดคนๆลงๆให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาปิดฝาตอนนี้สาวเจ้ยดองตอนแลง
โอเค
แล้วก็ไปเอาออกตอนมื้ออื่นเช้า เอาออกแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก ใส่เทิงขีบเทิงปูเทิงหัวกระเทียม ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซเวลาสิกินบ่ต้องเอามาล้างหรอกค่ะพี่น้อง
บ่ต้องล้างเอามาพึ่งแป๊บเดียว
เอามาพึ่งพัดลมให้น้ำแข็งละลายก็ได้ว่าซั่นก็เอาออกจากช่องฟรีซมาไว้ทางช่องข้างล่างจั่งซี้นะ คันสิกินสมมุติสิกินมื้ออื่นจั่งซี้เตรียมตัวเลยทางแลงเอาออกจั่งซี้ ว่าซั่นกันคันสิเอาไปกินพาสวนก็ เอาที่เฮาเอาไปกินพระสวนเฮาก็เอาออกเฮาก็ขี่รถไปมันก็ลำแข็งมันก็ระเหยเบิดละได้ล่ะ
เออก็ประมาณนั้นแหละ
เออนั่นแหละแต่ว่าต้องเอาไปฟิต
ครับ ก็สรุปแล้วก็ดองไว้ประมาณคืนนึงล่ะครับพี่น้อง
แม่นคืนหนึ่ง
อย่าดองเกินนั้นมันสิเค็ม
แม่นอันนี้พอดีเลยคันแม่นดองคืนหนึ่ง
คืนนึงแล้วเราก็เอาตัวปูออกน้ำบ่ต้องเอาเด้อพี่น้อง
น้ำบ่ต้องเอา
ครับเอาแต่ปูกับกระเทียมออกมาแค่นั้นแหละ
น้ำคันมีปูก็สามารถดองได้อีก
ครับแนะนำคือเอาไปแช่ไว้ในช่องฟรีซนี่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเอาไว้ในตู้เย็นธรรมดาช่องธรรมดานี่
มันสิเค็ม
มันสิเค็มแล้วมันสิอาจสิออกกลิ่นนงๆจักหน่อย
แม่นคันผู้ใดมักแบบนงๆก็เอาไว้แบบอันนี้ที่ว่าเขาเอาไปใส่แกงหน่อไม้
อ่า
คือ
ส้มตำบางคนก็มักนงๆเพิ่นเอาแต่กลิ่นปู
แม่น
ก็แล้วแต่ความชอบครับ
คันสิเอาแบบแซ่บแบบกินได้เบิดเนื้อเบิดหนังเลยก็ สูต
ช่องฟรีซ
รสาวเจ้ย
แม่นครับสูตรนี้ครับดอง1คืน1 ถึง 2คืนแค่นั้นแหละ
อู้ย2 คืนด้นโพดเข้ม สรุปว่าสูตรสาวเจ้ยนี่คืนเดียว เออ
<laughs>
นั่นแหละ บ่าววิทย์ว่าถามสาวทองเบิ่งโลด
ผู้สาวบ้านใดวะคือเซ็กซี่
ยายทอง
อยู่บ้านนี่นะพี่น้อง
ยายทองเอาโทรศัพท์มาให้ปล่อยคลิป
โถ่
อุ้ย
สมพ่อน้ำท่วมงานหน้าบ้านเฮา
เออฝนตกแห้งเดี๋ยวฝนใหญ่ก็สิมาอีกที่มื้อแลงนี่
รู้สาเหตุแล้ว ยอดเป็นจังซี่แหละ
โดย เดี๋ยวนี้สถานการณ์เป็นจังไดนี่เข้าใกล้กัน
อะไร สถานการณ์ตอนนี้ยืนห่างกันระยะห่าง2
บ่ได้เด้อนี่ต้อง
เมตร
อ้าวให้แมท
แม็กตอนนี้ไม่ใส่อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
เออ
ใส่ตอนกินข้าวนะแมท
ตอนกินข้าวป้อนอาหารเด็ก
ป้อนอาหารเด็กไม่กินข้าวเจ้าของเด
เดี๋ยวเขาเจ้าของโอ้ใส่ไม่ได้กลืนไม่มีทางกลืน
ไม่มีทาง หยอดลงทางหน่วยตา
ไม่มีทางกลืน
ปลดออกตอนกินข้าวใช่ไหม
เออจ้า
แล้วบ้านเราปกติดีไหมช่วงนี้
โอ้ปลอดภัยสารโควิด
ปลอดภัย ปลอดภัยงัวบิดสิ
เออไม่มีแล้ว
โอ้ยจบคลิปอันปูนาดองไว้น้ำตะโดยนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องไม่เห็นหน้าตะโดยด้นนี่ปกติก็ช่วงนี้ก็รักษาระยะห่างกันอยู่บ่ค่อยเข้าใกล้กันปานใด
ที่บ้าน หน้าก็ยังคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ว่าที่นี่คันมีหยังก็เจิดข้ามทางกันเอา
ที่ใส่ไม้
นี่
มานี่ระยะบ่ใกล้
ว่าสิตะโดยว่า ให้ย่างเสือกจากนี่ไปหาเฮือนสาวเจอแล้วก็ อันย้อนถ้วยแกงมา
มันบ่ใกล้
ซำนี้แหละแล้วก็เห็นตาโดยนำอยู่บ้านหัวหน้าก็สีเงียบๆแน่ช่วงนี้อยู่ไผอยู่มัน
เงียบแล้วช่วงนี้มันช่วง
รักษาสุขภาพ
ฝนตกไหมพี่น้องมันจืดมันเลยเงียบ
รักษาสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อค่ะลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิว่าสิพาไปหาหยังมื้อนี้ก็ได้เห็นหน้าตาโดยเห็นหน้าตาทองแต่บ่ได้เห็นหน้าสาวเจยดอก คือขาวแท้มันแดดมันแห้งลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ตาโดย ก็เว้าติล่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยว่าแต่สิค่ะ <laughs>